แก่ แต่อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นเหลืองแบบเลมอนนะคะ แบบสีจะนำสีน้ำ Winsor and Newton นะคะ ไปทำการ test ในการใช้งานลักษณะการใช้งานจริงนะคะ กับน้องลูฟี่ของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีคนกำลังอยู่กับช่องวาดฝัน Channel นะคะ อยู่กับรายการ Muaytyรีวิว
อ้าวทุกคนนางผู้หญิงคนนั้นมันหายไปไหนซะแล้ว นี่คิดนานมากเหมือนกันนะคะ กว่าจะแบบเปิดหนังหน้าให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เอาละค่ะ กลับมาที่สีของเราต่อนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสีน้ำ Winsor and Newton นะคะ เป็นรุ่น Cotman นะคะ Watercolor นะคะ Blue Box สิบสอง Half Pen นั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะให้มาทั้งหมด สิบสอง เฉดสีด้วยกันเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตลับเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินเป็น Blue Box เลยนะคะ ตามที่เนื้อหาข้างกล่องเขาแจ้งเลยนะคะ ภายในกล่องเขาก็จะให้ตลับแบบนี้มานะคะ เป็นตลับสีน้ำเงินนะคะ แล้วมีก้านเหล็กแล้วก็สำหรับสอดนิ้วในการจับตลับสีเนาะ แล้วก็จะมีการ์ดเฉดสีมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะเยินโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรหลายอย่างนะคะ เพราะว่าใช้จริงนะคะ ก็คือรีวิวตามการใช้จริงนะคะ ดีก็บอกดี ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะคะ ทะแดน เปิดออกมาก็จะแบบนี้เลยทุกคน คือเรียกได้ว่าเละเทะเลยทีเดียว เพราะว่าเพิ่งใช้งานไปเมื่อคืนเองนะคะ และตอนนี้ทุกคนไว้ได้นำตลับสีของเรานะคะ จะได้ไปชุบชีวิต ไปทำความสะอาดน้องใดๆทั้งสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะมีความใสสะอาดมากขึ้นกว่าเดิมจากก่อนหน้านี้ และอย่างที่เห็นเลยนะคะ น้องผ่านการใช้งานมาแล้วก็จะบุ๋มนิดนึง เอาล่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมน้ำสำหรับใช้ในการผสมสีน้ำสวอชสีให้ทุกคนได้ดูนะคะ ในกระปุกแก้วน้ำสีชมพูฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว น่ารักสุดๆไปเลย และนี่ค่ะทุกคนหมวยก็ได้เตรียมกระดาษแล้วก็ พู่กันนะคะที่จะใช้ในการสวอชสีเนาะ พู่กันที่ใช้ในการสวอชสีน้ำวันนี้ก็คือ พู่กันนี้นะคะ ขนอะไรสักอย่าง ไม่รู้นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่แหละ เป็นขนาดเบอร์สองของ Angelo นะคะ Angelo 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 นั่นแหละค่ะ เอ๊ะ ยังไงนะคะ ถือนานเหลือเกิน โชว์พู่กันสักนิดนึง และทุกคนก็ถึงเวลาที่รอยคอและรอคอย อันเป็นปฐมฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ ที่เราจะได้เทสสีน้ำ Quadman เออไม่ใช่ Cotman Watercolors Blue Box Twelve Half Pence นะคะ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เทสสีน้ำหรือสวอชสีน้ำขนาด สิบสอง สีนะคะ ของสีน้ำ WINSOR and NEWTON นั่นเองนะคะ สีแรกที่ เราสวอชก็คือ สีเหลืองนั่นเอง ต่อมานะคะสำหรับสีที่สองนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะทุกคน แต่นางอะตัวสีนะคะจะมีความสว่างมากกว่าสีแรกเนาะ สีแรกจะค่อนข้างเข้มนะคะ จะมีความ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนสีสีเหลืองแก่อะ แต่อันนี้จะเป็นแบบ เอ่อ เป็นเหลืองแบบเลมอนนะคะ แบบสีเหมือนเลมอนอะ สว่างสว่างนะคะ ก็นะคะนี่เลยค่ะทุกคน และตอนนี้หมวยก็ได้ทำการสวอชสีน้ำครบทั้งหมดแล้วนะคะ สิบสอง สีนะคะ เดี๋ยวหมวยจะซูมให้ทุกเพื่อนๆนะคะ แล้วทุกคนดูใกล้ๆเลยว่านี่เห็นไหมคะ เนื้อสีของเขาเมื่อเนื้อสีของ เขาเนี่ยติดบนกระดาษแล้วลักษณะจะเป็นยังไงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเนื้อของกระดาษแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกัน กระดาษเรียบก็จะอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นลักษณะกระดาษที่มีผิวลักษณะที่หยาบนะคะ นั่นแหละทุกคนสีน้ำอ่ะเขาจะไม่หนาทึบเหมือนพวกสีโปสเตอร์สีอะคริลิกเนาะ สีน้ำจะมีลักษณะคุณสมบัติที่โปร่งแสงนะคะ บางเบาสบายละลายน้ำได้ดีนะคะ นี่คือคุณสมบัติของสีน้ำนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนการสวอชสีน้ำคร่าวๆให้ทุกคนได้ชมก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะหมวยจะนำสีน้ำ Winsor and Newton นะคะ ไป ทำการ test ในการใช้งานลักษณะการใช้งานจริงนะคะ กับน้อนลูฟี่ของเรานั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปรีวิวสีน้ำ WINSOR and NEWTON ครั้งแรกของหมวยนะคะ ที่เป็นการรีวิวแบบจริงจังเลยเนาะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสามารถให้กำลังใจหมวยได้ก็คือกดติดตามในตรงช่อง กดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะ ยอด subscribe จะได้เยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะ บาย